ถึงตัวผม จะพิการอยู่แต่บ้าน ไม่ได้ไปไหนนะครับ ทุกคนเนาะวันๆผมอยู่แต่บ้านร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทุกคนเนาะแต่ผมก็สามารถที่จะเข้ามาในออนไลน์ เข้ามาหารายได้จากโลกออนลงออนไลน์ได้ ซึ่งโลกออนไลน์เปิดกว้างสำหรับทุกคนนะเห็นไหมผมเข้ามาในออนไลน์มีร้านค้าออนไลน์เป็นของตัวเองนะแล้วก็ไม่ต้องสต็อกสินค้าไม่แต่ชิ้นเดียวเนาะนะรับกำลงกำไรแบบที่ว่า อ่า เราไม่ต้องมาแพ็คของเองมันต้องส่งของเองนะ อยู่ที่ไหนก็ทำได้แค่มีโทรศัพท์เพียงเครื่องเดียว เราก็สามารถที่จะมีรายได้จากโลกออนลงออนไลน์นะ เข้ามาอ่าเรียนรู้แล้วก็ลงมือทำได้ ผมก็เริ่มต้นจากที่ไม่มีความรู้ไม่มีทักษะมาก่อน ผมเข้าไปศึกษาไปเรียนรู้จากกลุ่มที่เขาเรียนรู้ที่เขาสอนฟรีแล้วก็มาลงมือทำผมก็สามารถจะมีรายได้แบบนี้ได้เลยนะทุกคนเนาะกำไรต่อชิ้นนะทุกคนเนาะ เยอะแยะมากมายเลยนะพี่ๆทุกคนก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันขนาดผมพิการอยู่แต่บ้านร้อยเปอร์เซ็นต์ผมยังทำได้พี่ๆทุกคนก็มีโอกาสทำได้เช่นเดียวกันถ้ามาศึกษาและเรียนรู้และลงมือทำสม่ำเสมอพี่ๆทุกคนทำได้แน่นอนนะทุกคนเนาะส่วนใครนะครับอยากเรียนรู้วิธีการหารายได้บนโลกออนไลน์ฟรีนะเดี๋ยวผมแบ่งปันเทคนิคให้ฟรีนะใครอยากเรียนรู้นะครับเนาะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยเดี๋ยวพาไปเรียนรู้ฟรีจ้า